กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับ ณ บ้านหนองผือนะครับ ตำบลโพธิ์ชัยนะครับ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ บั้งแรกเทพพนมบวกกะทิสั่งลุยนะครับ บั้งที่ 2 เจนจิราบวกมอสเทวดาคิว 2 นะครับผม บั้งที่ 3 กระรอกน้อยนะครับ กระรอกน้อยเป็นกระรอกบ่ยังใหญ่ หากกระรอกใหญ่แล้ว กระรอกน้อยสิบ่ยังสั้นแล้วนะ <laughs> บั้งที่ 4 ส.พรพิมลนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับผม มาไฟล่าสุดบั้งแรกได้ 400 นิดๆ นะครับ 440 คะแนนนะครับผม บั้งนี้บั้งที่ 2 สิเป็นใดโปรดติดตาม บั้งที่ 5 ไผ่สีทอง อองลองเด้อน้อง บวกแท็กกี้ เอาทักกี้คนหล่อนะครับผม วันนี้ก็หล่อเหลือเกินนะครับ 400 กว่านะครับผม แจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับผม ลุงหลอดก็เลยติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งให้นะครับผม มาถือว่าเป็นบั้งไฟที่เยี่ยมยอดมากๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ บั้งที่ 6 โกแก่บวกผู้เฒ่านักเลงนะครับผม โกแก่เป็นจังใดกะไปเบิ่งเอา ไฟล่าสุดรู้สึกว่าสิบ่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 ฟ้าหลังฝนช่างเอานะครับ ลุงหลอดได้ไปเชียร์อยู่มื้อนั้นอยู่สนามได้ 370 นี่แหละครับ บั้งแรกเพิ่นนะครับ แจ๋วนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ลุงหลอดก็ยังประทับใจครับ หมุนแต่ต้องนะครับ ก็เลยว่าน่าจะผ่านนะครับผม บั้งที่ 8 โพธิ์เจริญนะครับ มื้อนี้ได้แค่เจ้าหมวกนะครับ ได้ 360 นะครับ มื้ออื่นก็บ่แน่นะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ บั้งที่ 9 วุฒิชัยบวกดวกเป็นดวกนะครับ อาจารย์วุฒิออกมาแล้วนะครับผม บั้งแรกของปี 68 นะครับ ไปเอาใจซอยกันนะครับ บั้งที่ 10 ส.ราชวงศ์นะครับ บั้งที่ 10 ส.ราชวงศ์นะครับ มื้อนี้กะปีศาจหางนะครับ ปีศาจหางนะครับ บ่ธรรมดานะครับ คอยลุ้นกันไปนะครับ บั้งที่ 11 เทพสมพรนะครับ เทพสมพรนะครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิแพ้นะครับผม เป็นบั้งไฟเติดนะครับ เป็นบั้งไฟเติด รวบยอดบ่ รวบยอดกระเทินบ่นะครับ แพ้นะครับ มื้ออื่นให้กำลังแรงใจต่อไปนะครับ เทพสมพรนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ ส.ไพศาลนะครับ ไฟล่าสุดก็รู้สึกว่านะครับ รู้สึกว่าจังใด๋ผ่านนะครับผม บั้งที่ 13 นะครับ เจเน่าสั่งลุยนะครับผม ก็ไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเป็นจังใด บั้งที่ 14 นะครับ กุ้งอีสานนะครับ บวกเจ๊ไก่คนสวยนะครับผม อันนี้ก็ไปให้กำลังแรงใจเจ๊ไก่นะครับผม บั้งที่ 15 หำแหล่ มื้อนี้พลาดท่าเสียทีได้ 290 แพ้นะครับ มื้ออื่นสิเป็นจังใดนะครับ มื้อนี้ผู้ใดกำหำนะครับ หมานนะครับ มื้ออื่นให้ไปไล่หำนะครับ อย่าไปกำนะครับ <laughs> หรือมากำกะกำต่อเนื่องนะครับ แล้วแต่เธอสิกำนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ แอดเทวดานะครับ ลุงหลอดก็ยังว่าฟอร์มยังดี บ่ยังแพ้ไผอยู่นะครับ มื้อนี้ก็ดี องศางามนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ อ.เฉลิมพลนะครับ มื้อนี้ ลำดาบรุนแรงเลยนะครับ ออกโตแบบไปบ่ได้นะครับ แพ้เลยนะครับ แพ้น็อกเลยนะครับ ได้ 220 คะแนนนะครับ มื้ออื่นเบิ่งสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับลุงหลอดว่ามื้ออื่นน่าจะดีนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ ฮอนกฮูกตาโตนะครับ ราชาลำโตนะครับ อาจจะเป็นหมัดเด็ดร้อยไร่ได้ ไปเบิ่งใกล้ชิดก็แล้วกันนะครับ บั้งที่ 19 สามเทพนะครับ บั้งแรกของปีนี้นะครับ แต่ลุงหลอดว่าบั้งไฟค่ายใหญ่ๆ เก่งๆ มักสิผ่านนะครับ แล้วเขาผ่านกันเบิดแล้วนะครับผม สามเทพก็น่าจะนะครับ แล้วก็บั้งไฟบั้งแรกของเพิ่นน่าสิบ่ราคาสูงนะครับ น่าจะไล่ได้นะครับผม เหลือแต่โชคแต่หมานนะครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้า บวกลอดลำชี บวกแทน บวกตุ๊ตุ๊ บวกเรดาร์เดือน 400 เพียงๆ แถมกาแฟอเมซอนฟรีนะครับ จอดรถฟรีในที่ให้จอดครับนะครับผม ก็ไปแต่เช้าละกันนะครับ ไปแต่เช้า มันกะสิมีหม่องให้จอดนะครับผม สวยมามันบ่มีหม่องให้จอด มันก็ต้องเสียเงินนะครับ ไปแต่เช้าละกันนะครับผม มื้ออื่นลุงหลอดก็ติดภารกิจอยู่นะครับ บ่ทันได้ไปนะครับ เอาไว้มื้อหน้าละกันนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้เป็น ณ โอกาสนี้นะครับผม ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวน ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ